และลาลาไปด้วยภาพ กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะมีผลเมื่อไหร่น้อง
ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้าค่ะ
มีภาพที่ไม่ค่อยเคยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
น้องมิวศุภศิษฏ์ใช่ไหมคะ
เป็นยังไงดูภาพปิดท้ายสิ
คือน้องมิวเนี่ยปล่อยตัวซิงเกิลใหม่ค่ะ ชื่อเพลงช่องว่างหัวใจ แล้วปรากฏว่าเชิญน้องตุลขึ้นมาบนเวที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หันไปบอกน้องตุลว่าเพลงนี้
ก็ก็ก็อย่างที่บอกไปครับผมว่าเหมือนเพลงเพลงก็เลยอยากได้แบบอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่
ตั้งใจเอาไว้ขอแต่งงานแล้วน้องมิวก็คุกเข่าลงบอกน้องตุลว่าแต่งงานกันนะครับ
เอาไว้ใช้ขอแต่งงานครับ
กลางงานแถลงเลย
ใช่ค่ะ
แต่งงานกันนะครับ
เธอฝั่งที่ถูกขอก็ยืนยันไม่รู้มาก่อน
ค่ะ แล้วน้องฝั่งที่ถูกขอคือน้องตุลก็ไปขอแหวนจากพิธีกร แล้วก็มาคุกเข่าพูดกับน้องมิวประโยคเดียวกันว่าแต่งงานกันนะครับ เนี่ยค่ะ
ขอยืมมา
ตายแล้ว อะไรอ่ะ
ก็เคยคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่เคยคิดว่าถ้ามีวันนี้ผมจะคุกเข่าด้วย
อ่ะ เดี๋ยวคุยกันต่อในคุย